สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสาย สายนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่นา อยู่ที่นากับบรรยากาศ ฝนตกนะคะเมื่อคืน น้ำยางทิ้งไปครึ่งหนึ่ง ท้าทายกับระบบ คือบรรยากาศเมื่อวานน่ะ มันแดดนะคะ แดดแล้วก็เหมือนเย็นๆน่ะ คิดว่าพายุนะไปเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ไม่รู้อิทธิพลอะไรนะคะ มีฟ้าร้องฟ้านั่นด้วยนะคะ เมื่อคืน น่าจะเป็นฝนธรรมชาติด้วยแหละ ก็เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือออกมาลกหญ้านาค่ะ มาถอนหญ้านา หญ้าข้าว มีแม่นหญ้านา หญ้าข้าว นี่ค่ะ ข้าว คันนา ดูคันนา รก รกมาก พ่อใหญ่สิงห์อยากจะออกมาตัด แต่ว่าน้ำมันหมด น้ำมันเครื่องตัดหญ้าหมด หมอกบนภูเขา เสียงดังๆ นี่คือเสียงน้ำนะคะ เสียงน้ำห้วยสีฐาน จะดังมาก อันนี้กำลังจะ 9 โมงแล้วนะคะ เรามาตั้งแต่ 6 โมง เดี๋ยวกลับละหิวข้าวละ ถอนอยู่ด้านล่างนั่นค่ะ มือจนพอง ไม่ได้เอาถุงมือมา คือหญ้ามันจะเหนียวมาก หญ้าแก่ ข้างบนนี้ก็มีถอนไปบ้างแล้ว เมื่อวานมาถอนตรงนั้น ลกหญ้าค่ะ มาลกหญ้าข้าว ข้าวก็เริ่มละตั้งท้องแล้วล่ะ เร็วมาก คือเหมือนแป๊บๆเดียว แต่ว่าอันนี้คือมาเก็บพริก พริกที่เหลือจากคนเจ้าของเขามาเอา คือไม่ค่อยจะมีอะไรเหลือเนี่ย แม้แต่กล้วยอะไรต่างๆนี่ เหลือก็เหลือน้อยค่ะ สมมติกล้วยสัก 10 เครือนี่เราจะได้สักประมาณสอง อะไรประมาณนี้ ก็เลยขโมย มีขโมยนะคะ แต่ก่อนไม่มีนะ 2 ปีมานี้นี่กล้วยแม่แหลมนี่แทบจะไม่เหลือเลยอะ่ะ อันนี้เป็นพริกนะคะ ปลูกที่คันนา ข้างบนนะก็มี ข้างบนนะแทบจะไม่เหลือเลย ได้กินตรงนี้แหละค่ะ ได้กินตรงนี้ก็เลยบอกตาสิงห์ว่า เออ พอแล้วไม่ต้องมาปลูกแล้วที่นี่มันหายค่ะ ไม่มีอะไรเหลือ ขนาดเรามาประจำนะ ไม่รู้เขามาเอาตอนไหนเหมือนกัน <laughs> ยอมขี้ขโมยเนาะ เอาตลอดนะคะ ไม่ใช่เอาเป็นครั้งคราวนะ คือเหมือนเขามาเอาประจำอ่ะ เราก็จะรู้ใช่ไหมคะ เรามานี่มันเมื่อวานนี่แดงเต็มหมดเลยนะ แต่แม่แหลมไม่ได้ถือถุงมา เมื่อวานตอนบ่ายว่าจะออกมาแล้ว ไปช่วยงานที่วัดนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกมา พอมานี่ก็มีเหลือให้เราบ้างเล็กน้อย <laughs> เก็บไปส่วนมากก็จะเอาไป ไว้ทำกับข้าวที่วัดนะคะจะได้ไม่ซื้อประหยัด ค่าใช้จ่ายตรงพริกตรงอะไรไป เพราะว่าซื้อนี่ก็แพงนะคะกิโลละ100 กว่านู่นนะคะพริกแล้วเราต้องใช้ประจำ ทำกับข้าวอะไรนี่ต้องมีพริกอะเกือบทุกวัน ก็เดี๋ยวก็เก็บไปไว้ไม่ค่อยได้ขายแล้วค่ะมีตอนที่ขายเนี่ยคือตอนนั้นคือเยอะประมาณ 2-3 โล เราก็จะเก็บไว้ ไปวัดด้วยแล้วก็ขายด้วยนั่นแหละค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราทำทุกวันนะคะกับข้าว ทั้งตอนเช้าตอนเพล เช้าก็จะมีญาติโยมที่เขาไปตอนเช้าเขาก็จะทำ ใครมีของสดก็จะเอาไปทำเนี่ยแต่ว่าเพลนี่ก็เราทำทุกวันทุกวันทุกวันนะต้องใช้ทุกวัน นะคะนี่คือบรรยากาศ9 โมงแล้วนะคะอันนี้คือ9 โมงแล้วนะขณะเวลาที่แม่แหลมทำคลิปแล้ว พรุ่งนี้นะคะพระอาจารย์จะยก คือบรรยากาศแบบนี้ไม่รู้จะยกได้หรือเปล่าเลื่อนมาจากวันที่26ค่ะจะเป็นยกพรุ่งนี้ แต่ว่าต้องรอดูก่อนนะคะว่างานจะเสร็จไหมไม่รู้เหลืออะไรอีกบ้างนะคะนอกจากทาสี ที่เป็นเกี่ยวกับโครงหลังคาสารวัตรนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศ เขียวชอุ่ม ข้าวคะนาที่รกนะคะเดี๋ยวพ่อยายสิงตัดนี่ก็จะงามแล้วล่ะค่ะทีนี้ เวลาเรามองจากด้านล่างขึ้นมามันจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะอันนี้คือยังรกอยู่ หนูก็เยอะค่ะหนูพุกก็เยอะคะนาเรานี้มีแต่รูหนูทั้งนั้นเลย นะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะกลับแล้วสวัสดีค่ะ